ปกติแล้วป๊อปเนี่ยนะครับเป็นคนที่ ไม่ค่อยน่าเชื่อถือเท่าไหร่หรอก พูดอะไรใครก็ไม่มีใครเชื่อ แต่เรื่องอุปกรณ์ outdoor คุณภาพดีนี่ต้องยอมรับเขานะครับเพราะเขาใช้มาเยอะมาก ใช้ชีวิตกลางแจ้งมานานใช้ได้ของดีๆอะไรไม่ดี รู้มาว่าไม่ดีใช้ไม่ดีโยนทิ้งหมด
ทิ้งหมด
นะครับผมเองนี่ต้องยอมเพราะว่า ผมเนี่ยหารองเท้าแตะ outdoor มานานมาก ที่จะหาดีๆนะครับลองใช้มาหลายยี่ห้อ ไม่เคยถูกใจจนกระทั่งบ๊อบบอกว่าเขาใช้รองเท้าอะไรอยู่ครับ
ผมใช้ Chaco ครับก็ใช้มา นานมากนะครับใช้มานานมากแล้ว
ครับ
ก็เปลี่ยนมาเรื่อยๆ
พอผม ลองใช้ก็เลยติดใจนะครับ ก็มีข้อสรุปว่าผมว่า Chaco เนี่ยเป็นรองเท้าแตะ outdoor ที่ดีที่สุดคู่หนึ่ง
ครับก็จริงๆแล้วคน outdoor ทั่วๆไปเนี่ยถ้าอยู่ในพวกปีนหน้าผาหรืออยู่แบบพายเรืออยู่อะไรใช้ชีวิตกลางแจ้งของ outdoor นะครับส่วนใหญ่จะรู้จัก Chaco
ครับ
มันเป็นอย่างดีนะครับผม
เท่าที่ลองใช้มาเป็นระยะเวลาหนึ่งนะครับก็มีข้อสรุป ว่า Chaco ข้อดีของ Chaco เนี่ยมี3ข้อหลักๆนะครับหยิบมาให้ดู รองเท้าแตะ Chaco เนี่ยข้อแรกคือ ความทนทาน กินขาด ผมใช้รองเท้าแตะยี่ห้ออื่นมา ส่วนใหญ่จะปีหนึ่งไม่เกิน2ปี
ประมาณปีหนึ่งครับหลายๆยี่ห้อที่ผมเคยใช้มาก่อนหน้านี้ก็ประมาณปีหนึ่งแล้วก็ทำลายตัวเอง
ครับแล้วป๊อปใช้ Chaco มากี่ปี
ผม คู่ล่าสุดก่อนคู่นี้ ได้มาตอนเปิดร้าน outdoor ก็ประมาณสัก6 ปีที่แล้ว7 ปีที่แล้วตอนได้มาก็ยังใส่มาเรื่อยๆเกือบ ผมใส่รองเท้าแตะเนี่ย เรียกได้ว่าเกือบทุกวันนะครับก็ใช้เวลาประมาณสัก5 หรือ 6 ปีที่ใส่มา
ไม่ได้พัง
ไม่พังครับแล้วจริงๆแล้วคือเขาสึกนะครับเพราะผมใส่ทุกวันเขาสึกจริงๆแล้วคือพอดีว่าไม่ได้เอาคู่เก่ามาวันนี้นะครับเขาสึกนะครับที่ส้นไปนิดเดียวเอง ทางด้านนอกนะครับก็ตอนประมาณสัก6 ปีที่ใช้มามัน
คู่ใหม่ที่ซื้อนี่เพราะอยากได้สีใหม่
อยากได้สีใหม่จริงๆแล้วคู่เก่าไม่ได้พังนะครับก็อยากได้สีใหม่ก็เลยใส่คู่ใหม่มา
ความทนทานของ Chaco เนี่ยเป็นที่รู้กัน
ใช่ครับ
นะครับเพราะว่า วิธีทำนะครับวัสดุหนึ่งก็คือ ตัวพื้นด้านบนนะครับที่สัมผัสกับเท้าเราเนี่ยเป็นวัสดุที่เรียกว่าโพลีเอทิลีนหรือว่า PE เทียบกับรองเท้าแตะ outdoor ยี่ห้ออื่นที่มักจะเป็นโฟม
ห้องน้ำ
PU
คือ
เป็นโฟมนะครับ PE เนี่ย ไม่รู้จักพัง นะครับทนมาก ข้อเสียคือมันอาจจะหนักบ้างนะครับแต่ก็ PE มันหนักนะครับแต่ผมก็บอกทุกคนบอกว่ารองเท้าไม่ใช่หมวกไม่เป็นไรครับ หนักก็ไม่รู้สึกจริงๆนะครับ
อยู่ที่เท้า
ความทนทานข้อที่2ก็คือว่าเจ้า webbing ไนลอนหรือว่าเชือกรัดทั้งหลายเนี่ย ไม่ได้สอดเข้าไปแล้วติดกาวเหมือนรองเท้าแตะยี่ห้ออื่น
ไม่
รองเท้าแตะยี่ห้ออื่นที่เราใช้เนี่ยมักจะพังก็คือใช้ไปหลุด
มันหลุด
ที่กาวที่ติดไว้หรือ ที่เย็บไว้เนี่ยหลุดหมดนะครับเดินในป่า ยังไม่ทันกลับออกมาข้างนอกเลยหลุดทางต้องเอาอะไรผูกกันมาตลอดเชือกฟางตลอด เจ้า webbing ไนลอนตัวนี้นะครับ จริงๆแล้วคือเส้นเดียว ร้อยเข้าไปในเท้าใต้พื้นเนี่ยตลอดทางนะครับ เป็นเส้นเดียวกันตลอด เพราะฉะนั้นไม่มีโอกาสหลุด นะครับ ประกอบเข้ากับพื้น PE ที่มันไม่มีทางพังเนี่ย เพราะฉะนั้น ข้างบนนี้ไม่มีทางพังแน่นอน ป๊อปถึงได้ใช้ได้ 5-6 ปี
5-6 ปีครับใช้มา
ไม่พัง นะครับ คราวนี้นอกจากจะทนแบบนี้แล้วนะครับ รองเท้า Chaco เนี่ยสามารถส่งซ่อมได้ ก็คือถ้าใส่จนพื้นสึก
ก็ รู้สึก
ซึ่งป๊อปใส่มา 6 ปีแล้วก็ยังไม่สึก
ยังไม่ถึกครับ
ถ้าแบบใส่จนสึกบางแต่รักมากรองเท้าคู่นี้ ส่งซ่อมได้นะครับ เพราะว่ารองเท้าเขา ประกันตลอดชีวิต Lifetime Warranty นะครับ ส่งซ่อมก็เสียค่าซ่อม ตามปกตินะครับ เปลี่ยนพื้นข้างบนเสียเปลี่ยนข้างบนก็ยังรักษารองเท้าคู่เดิมไม่ได้ ข้อที่2เรื่องความใส่สบาย
ครับ
คือเท้าของคนแต่ละคนเนี่ยทรงมันไม่เหมือนกันใช่ไหมป๊อป
ใช่ครับ
ไม่เหมือนกัน
บางคนกว้างบางคนแคบเขาก็จะมีกว้างเหมือนกัน
ครับ รองเท้า ทั่วไปรองเท้าหุ้มข้อรองเท้าเดินป่ายังมีหลายทรงให้เลือก รองเท้าแตะก็เช่นเดียวกันนะครับ รองเท้า Chaco มีทรงธรรมดาและทรงกว้างให้เลือก นอกจากนั้นความหนาของเท้าแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันอีก
ก็ไม่เท่ากันอีก
ทรงไม่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยรองเท้า Chaco ก็จึงทำมาให้ปรับให้เข้ากับรูปเท้าได้ ปรับไงป๊อป
นะครับก็เนื่องด้วยว่า ทั้งหมดนะครับ webbing ที่ร้อยเนี่ยมันเป็นเส้นเดียวกันนะครับเวลาเราจะใช้นะครับเราก็ เพียงลองสวมเข้าไปนะครับแล้วลองดึงดู นะครับก็ดึงปรับไปเรื่อยนะครับ โดยปกติแล้วเราจะปรับครั้งแรกที่เราซื้อมาเท่านั้นนะครับพอปรับได้รูปเท้าเราตามต้องการเสร็จก็
ใช่
อยู่อย่างนั้นเลยนะครับก็เป็นเส้นเดียวส่วนทางข้างหลังเองนะครับที่เขาจะมี ร้อยอยู่ ทางด้านนี้นะครับก็จะเห็นว่าปรับได้ปรับสูงต่ำได้นะครับดึง เผื่อใครชอบให้ฝั่ง
ข้างในข้างนอก
ข้างในเท้านะครับสูงหรือข้างนอกเท้าสูงนะครับเราก็ปรับได้นะครับ
คือเป็น custom fit
ใช่ครั้งแรกครั้งเดียวพอ
ซื้อรองเท้ามาแล้วก็ปรับให้เข้ากับเท้าเรา
ครับ
มันไม่มีเท้าใครที่จะเท่ากันหมด
ใช่ครับเหมือนกันหมดถูกต้อง
ทั้งหมดบางที เท้าเราสองข้างยังไม่เท่ากันเลยรูปทรงไม่เหมือนกันงั้น Chaco เนี่ยสามารถจะปรับให้เข้ากับเท้าได้เราก็จะเดินสบาย ไม่แกว่งไม่ไหลไปไหลมานะครับ
ครับก็จะมีรุ่นทั้งหนีบและไม่หนีบอะไรก็ลองดูนะครับ
ครับ แล้วก็จากนั้นนะครับ พื้นที่เขาเรียกรูปทรงว่าเป็น love seat นะครับ love seat ก็รับรูปทรงของเท้าเราได้สบายมาก นั่นคือข้อที่2ใส่สบาย ข้อที่3แน่นอนมันเป็นรองเท้า outdoor ผมว่ามันเป็นรองเท้าที่ถึกทนสมบุกสมบันเหมาะกับการใช้งานหนักมากๆนะครับ ที่เราชอบกันมากก็คือไอ้ทรง ทรงตรงนี้
ใช่ครับที่มันจะล็อกไว้
มีหลายแบบนะครับ Chaco มีอยู่2แบบแต่แบบที่เราชอบมากก็คือแบบที่รัดนิ้วโป้ง นะครับ แบบที่รัดนิ้วโป้งนี่มีข้อดียังไง ข้อดีก็คือว่า ระหว่างที่เราไปลุยนะครับอาจจะพายเรือ ลุยโคลนล่องแก่ง ที่ต้องปีนหินอะไรเดินนะครับเดินป่า
เดินมา
เท้าเราจะไม่ถลำไปข้างหน้าเพราะว่าเจ้าตัวล็อกตรงนี้ล็อกนิ้วโป้งไว้
จะโดนล็อกไว้
เท้าเวลาเราลื่นๆมีโคลนเนี่ยเท้าเราจะไม่หลุดไปข้างหน้านิ้วโป้งนิ้วชี้ต่างๆก็จะไม่ไปกระแทกหิน นะครับมันก็จะล็อกอยู่ ใส่สบายมาก นะครับสมบุกสมบัน นอกจากนั้น เวลา เปียก นะครับก็แห้งง่ายเพราะตรงนี้เป็น webbing ไนลอน ไม่ส่งกลิ่นเหม็นรองเท้าผมบางคู่รองเท้าแตะบางคู่ผมยังมีส่วนของหนัง มีผ้าหุ้มเยอะๆอะไรเงี้ย พอเที่ยวเสร็จกลับมาใส่รถนี่แทบจะต้องโยนออกไปนอกรถ
บางคนก็แขวนไว้ข้างนอกครับเมื่อก่อนนี้ที่ใช้กันอยู่เลย
ใช่เพราะมันกลิ่นเหม็นเหมือนลูกหมาไม่ได้อาบน้ำนะครับแต่เจ้า Chaco นี่แห้งง่ายแล้วก็ไม่มีกลิ่นเพราะมันเป็นไนลอน webbing จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของการใช้งานรองเท้า Chaco ก็คือเมื่อเราปรับทุกอย่างให้พอดีกับเท้าแล้วนะครับ เราไม่ต้องไปยุ่งอะไรเขาอีกเราจะใส่เข้าถอดออกเราเพียงใช้ buckle ตัวนี้ เป็นหัวเหมือนหัวเข็มขัดเนี่ยเปิดออกแล้วก็สอดออกได้ใส่เข้าที่ก็ดึงตรงนี้รัด เข้าที่นะครับรองเท้าก็ ใส่ง่ายถอดง่ายมาก ไม่มีจุดที่เป็นแควกเวลโครเลยนะครับเวลโครเนี่ย อาจจะสะดวกแต่ว่าผมพบว่าเวลามาใช้งาน outdoor เนี่ย มันมักจะหลุด
เปียกน้ำด้วยอะไรด้วยม
เปียกน้ำหรือว่าเดินโคลนเนี่ยโดนฝุ่นเนี่ยมันเข้าไปติดในขนเวลโครก็ติดไม่อยู่หลายครั้งเราพายเรือกันตกน้ำไปรองเท้าหลุดก่อนเพราะเวลโครมันหลุด
ี
Chaco ไม่มีครับถ้าเราใส่รองเท้ารัด buckle ตัวนี้แล้วไม่ต้องกลัวรองเท้าจะหลุดจะหลวม ลุยโคลนยังไงก็ไม่หลุดครับ
ครับ Chaco เองนะครับก็เป็นรองเท้าที่ใส่สบายจริงๆนะครับแล้วก็ถึกทนนะครับผมใช้รองเท้าแตะ มาสารพัดยี่ห้อแล้วครับก็สรุปสุดท้ายมาจบที่ยี่ห้อนี้ครับเจ๋งจริงๆนะครับถ้า
ใช้มา 6 ปีที่ต้องซื้อใหม่เพราะว่ามันสีถูกใจเท่านั้นเอง
มีสีสวยครับก็เลยซื้อนะครับ
ส่วนผมก็เช่นกันนะครับใช้มาหลายยี่ห้อ สุดท้ายก็ต้องยอมเชื่อคนที่ไม่ค่อยน่าเชื่อเท่าไหร่แต่ว่าของเขาแน่จริงนะครับ Chaco ทนใส่สบายเหมาะมากสำหรับงาน outdoor ครับ